คำเตือน คลิปนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้น สนับสนุนการซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการซื้อการพนันทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีสมาชิกช่องหวยเล่ายายเรืองทุกทุกคนนะคะ สำหรับคลิปนี้เราก็จะมีการ มีสูตรนะคะ มีสูตรคำนวณหวยสองตัวบนล่าง รวมสูตรเดียวกันนะคะ สำหรับสูตรนี้ก็เป็นสูตรที่หนึ่งนะคะ สูตรที่หนึ่ง ที่เราทำมา ที่เราทำมาทั้งหมดตั้งแต่งวดวันที่สิบหก มกราเป็นต้นมานะคะ ก็จะมีทั้งหมด หลุดไปหกงวดนะคะ หลุดไปหกงวดนะคะ ทั้งหมดสิบเก้างวด หลุดไปหกงวดนะคะ เราเข้ามาอยู่สิบสามงวด ที่ผ่านมานะคะ สำหรับงวดที่แล้วก็จะมีเข้านะคะ เข้าบนนะคะสี่หก นะคะ แต่สำหรับงวดนี้ ตัวเด่น ตัวเด่นของเรานะคะ เราก็จะมีการคำนวณออกมาแล้วนะคะ มีการคำนวณออกมาแล้ว เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ ของเราทำออกมาได้ศูนย์กับหนึ่งเลขวิ่งนะคะศูนย์กับหนึ่งมาตัวนะคะ ทีนี้ศูนย์เราไม่มีในล็อกนะคะ ตัด นะคะ ให้เหลือเฉพาะเลขหนึ่งนะคะ เลขหนึ่งทั้งหมดที่เรา ทำออกมาก็จะมีสี่หนึ่งนะคะ สี่หนึ่งนะคะ หกหนึ่ง หนึ่งสองหนึ่งเจ็ดนะคะสำหรับหลักหนึ่งนะคะ เราก็จะแยกออกมามีเก้าหนึ่งนะคะ เก้าหนึ่ง สำหรับงวดนี้นะคะงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนะคะ เก้าหนึ่ง สี่หนึ่ง หกหนึ่ง หนึ่งสอง หนึ่งเจ็ดนะคะ มีทั้งหมดห้าหางสำหรับสำหรับหลักหนึ่งนะคะ ส่วน หลักเลขศูนย์มันก็จะอยู่อีกอีกสูตรนะคะเป็นสูตรที่สองนะคะ สำหรับสูตรที่สองของเรานะคะหลักหนึ่งหลักศูนย์ก็จะมี ศูนย์หนึ่ง ศูนย์เก้าศูนย์เจ็ด นะคะ ศูนย์หนึ่งศูนย์เก้าศูนย์เจ็ด ศูนย์สองศูนย์สองนี่ออกไปแล้วนะคะศูนย์สอง ศูนย์สี่ ศูนย์แปดนะคะอันนี้แล้วแต่ชอบนะคะ สำหรับหลักศูนย์ แต่ที่เรานำมาเสนอสำหรับสูตรนี้ ก็คือใช้หลักหลักหนึ่งสูตร เลขวิ่งหนึ่งก่อนนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาตัดหลักศูนย์ออกนะคะ จะหาหลักศูนย์มานะคะว่าต้องใช้ต้องใช้หลักศูนย์นี่มีตัวไหนบ้างนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ ให้สมาชิกทุกท่านโชคดีนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ